ครับวันนี้จะพูดถึง หลังจากที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ทรงสำเร็จพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ หรือตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพุทธเจ้าแล้วเนี่ย พระองค์ก็ ก็ทราบว่า พระธรรมที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ย เป็นพระธรรมที่ไม่มีข้อจำกัด ไม่มีขอบเขตไม่เคยได้บรรลุมาก่อน เฉพาะพระพุทธเจ้ากับพระพุทธเจ้าเท่านั้น พระองค์ก็เลยทรงท้อพระทัยว่าพระธรรมที่พระองค์ตรัสรู้นั้นเนี่ย สรรพสัตว์เวไนยสัตว์เนี่ยไม่สามารถที่จะเข้าถึงได้ สู้พระองค์ เข้าสู่พระนิพพานซะเลยน่าจะดีกว่าเป็นการดีกว่า แต่แล้วพระองค์ก็หวนคิดขึ้นมาได้ว่าพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เนี่ยที่ผ่านมา ก็ได้แบ่ง พระธรรม ที่พระองค์ตรัสรู้เนี่ย เป็นสามญาณเพื่อเป็นการนำพาสรรพสัตว์เวไนยสัตว์ เข้ามาสู่พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ว่าแล้วพระองค์ก็เดินทางไปที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ทรงหมุนธรรมจักรเป็นครั้งแรกก็คือพระธรรมแห่งอริยสัจสี่ ที่ว่าด้วยทุกข์เนี่ย เกิดจากโลภโกรธหลงสมุทัยเหตุแห่งทุกข์ควรละ อันนี้คือการหมุนธรรมจักรละก็คือนิโรธนั่นแหละพระองค์ดับตัณหาสามให้กับ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า และพระองค์ก็บอกว่ามรรคมีองค์แปดก็คือให้ดำรงอยู่ในมรรคมีองค์แปด ตรงนี้ก็ เลยไปก่อนเพราะว่าผมพูดบ่อยแล้ว ทีเนี้ย การที่แบ่งวิญญาณทั้งสามก็คือสาวกญาณก็คือญาณของพระสาวกนี่ก็คือ ญาณก็คือ ความรู้นี่แหละ รู้ที่ไม่ใช่หลงรู้ พระองค์ทราบว่า สรรพสัตว์เวไนยสัตว์เนี่ย สามารถเข้าถึงปัญญาสูงสุด ของสรรพสัตว์เวไนยสัตว์ได้ ก็คือปัญญาสูงสุดแห่งตนนั่นแหละ ก็คือเป็นอริยะขั้นสูง หรืออรหัตตมรรค อันนี้ก็คือ พระสาวก ก็คือสาวกญาณ หลังจากนั้นเนี่ยพระองค์ก็ใช้พุทธปัญญาของพระองค์นี่แหละ ถ่ายทอดต่อ ด้วยแบ่งมาเป็นจากสาวกญาณเนี่ยต่อจากปัญญาสูงสุดแห่งตนเนี่ยเข้าสู่ ญาณของพระโพธิสัตว์หรือโพธิสัตว์มรรค ด้วยการหมุนธรรมจักรที่ กว้างขึ้น เข้มข้นขึ้น ก็คือจากจิต ที่มาจาก สรรพสัตว์เวไนยสัตว์สู่ปัญญาสูงสุดแห่งตนเนี่ย ก็เปิดจิตแห่งการที่จะ สอนแห่งการที่จะถ่ายทอด ให้กับเวไนยสัตว์ ในการหมุนธรรมจักร เพื่อเข้าสู่ความเป็นพระโพธิสัตว์ ในขณะที่ หมุนธรรมจักรเนี่ย ถ่ายทอดพระธรรมที่พระองค์ได้ถ่ายทอดไปแล้วเนี่ย ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ จิตก็จะขยายออกไป จากการ หมุนธรรมจักรนี่แหละหรือหรือเรียกว่าการ การโปรดนั่นแหละเพื่อที่จะช่วยคลาย ใช้พระธรรมของพระองค์นี่แหละ คลาย ความเป็นจิตคลายอุปทานออกมากรรมมันก็หลุดออกไปด้วย ทำให้ความเป็นจิตเนี่ยเบาบางลงเขาเรียกว่าปรับภพเปลี่ยนภูมิ ปรับภพเปลี่ยนภูมิให้กับปรับภพเปลี่ยนภูมิให้กับเวไนยสัตว์ ถึงตรงนี้ใช้คำว่าเวเวไนยสัตว์นะเพราะว่า เข้าสู่ ความเป็น พระโพธิสัตว์ เข้าสู่ความเป็นอริยะ ข้ามมาถึงความเป็นพระโพธิสัตว์ ก็ หมุนธรรมจักรวงรอบมันจะกว้างขึ้นเรื่อยๆ จากการที่ดับรอบ จากการคลายช่วยหลุดช่วย ดับรอบช่วย คลี่คลายกรรมวิบากช่วย จากการที่โพธิสัตว์หมุนธรรมจักรไปเรื่อยๆ การดับรอบของของโพธิสัตว์ก็จะกว้างขึ้นกว้างขึ้น จนเข้าสู่ความเป็นมหาโพธิสัตว์ พอเข้าสู่ความเป็นมหาโพธิสัตว์เนี่ย การนิโรธเนี่ย โดยพระธรรม ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ หรือกุศโลบายอันแยบคายเนี่ยที่พระพุทธองค์ทรงถ่ายทอดไว้เนี่ย แล้วก็การกลั่นกรองของ ของอริยะ ขึ้นไปสู่ความเป็นพระอริยะ ความเป็นพระอรหันต์ความเป็นพระโพธิสัตว์มหาโพธิสัตว์เนี่ย ก็สามารถที่จะ ดับรอบ ให้กับ สรรพสัตว์เวไนยสัตว์ได้กว้างขึ้นไปเรื่อยๆ พอกว้างขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยก็ก็สามารถ ข้ามเข้าสู่ญาณที่สามได้ ญาณที่สามก็คือ พุทธญาณหรือ พุทธมรรค เมื่อข้ามเข้าสู่ญาณที่สามเนี่ย ก็กลับเข้ามาสู่ความเป็นพุทธะดั้งเดิม ความเป็นพุทธะดั้งเดิมก็คือ มีคุณสมบัติพิเศษอยู่แล้วสามประการก็คือมีศีลมีสมาธิแล้วก็มีปัญญา แต่ปัญญาเนี่ยเนื่องจากความเป็นพุทธะเนี่ย ไม่เคยถูกตัณหา นำพามาก่อนความเป็นปัญญาก็เลยไม่ได้ถูกเปิดออกมาใช้ ก็เลยเรียกว่า ความไม่รู้หรืออวิชชา พอหลังจาก ที่พุทธะเนี่ยถูกตัณหานำพาเนี่ยวนวนเวียนไปเนี่ยเวียนว่ายตายเกิดเกิดเป็นภพเป็นภูมิขึ้นมา ในสามสิบเอ็ดภพภูมิ พอกลับมาสู่ความเป็นพุทธะ ก็เรียกว่ามีภูมิต้านทานแล้วพอรู้หมดแล้วว่าไอ้สิ่งที่ผ่านมาเนี่ยที่ต้องไปเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยไปเป็นภพเป็นภูมิเนี่ยก็คือการนำพาของตัณหา ทีนี้พอกลับมาสู่ความเป็นพุทธะด้วยการที่ หมุนธรรมจักรมาเรื่อยๆเนี่ย ก็จะเข้มข้นขึ้นเข้มข้นขึ้น การหมุนธรรมจักรก็จะกว้างขึ้น ทีนี้ก็จะกลายเป็นการ ดับ ให้แบบล้วนๆแล้วไม่ใช่เป็นการคลาย คลาย จิตให้ไม่ใช่เป็นการ คลายวิบากกรรมให้ไม่ใช่เป็นการคลายให้ความเบาบางเกิดขึ้น แต่เป็นการดับตัณหาให้เลย เมื่อเข้าสู่พุทธมรรคหรือพุทธภาวะเนี่ยพุทธภาวะก็หมายถึงสภาวะที่นำไปสู่ความเป็นพระพุทธเจ้า เมื่อเข้าสู่พุทธมรรคหรือพุทธภาวะเนี่ยการหมุนธรรมจักรดับรอบก็เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆจึงกลายเป็นดับ ดับตัณหาสามให้เลย สรรพสัตว์ก็พ้น จากการเวียนว่ายตายเกิดเลย ก็คือดับด้วยการหมุนธรรมจักร พอดับไปเรื่อยๆดับไปเรื่อยเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ก็เข้าสู่พระธรรมแห่งพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ พระธรรมแห่งพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณก็คือพระธรรมที่ไม่มีข้อจำกัด ไม่มีขอบเขตไม่เคยได้บรรลุมาก่อนเนี่ย เฉพาะพระพุทธเจ้ากับพระพุทธเจ้า ฉะนั้นเมื่อ เมื่อความเป็นมหาโพธิสัตว์ เข้าสู่ความเป็นกลับมาสู่ความเป็นพุทธะดั้งเดิมแล้วก็เป็นพุทธมหาโพธิสัตว์ ก็ยังคงคงหมุนธรรมจักรไปเรื่อยๆเนี่ย ไม่มีขอบเขตจำกัดขึ้นไปเรื่อยๆก็เข้าสู่พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ทีนี้ถ้าจะจบ หรือสำเร็จพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณหรือเรียกว่าตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเนี่ย การรื้อขน สัตว์เนี่ย หรือการดับรอบก็คือดับตัณหาสามให้ สรรพสัตว์พ้นจากความเป็นสรรพสัตว์เลยเนี่ย มันก็ต้องแบบไม่มีขอบเขตจำกัดกันจริงๆไม่ว่า จะ อนันตจักรวาล จะอนันตสากลจักรวาลทุกที่ที่มีดวงจิต ทุกที่ที่มีสังสารวัฏ ไม่ว่าจะดินแดนไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะอนันตจักรวาลไหนอนันตสากลจักรวาลไหนเนี่ย หมายถึงสามารถหมุนธรรมจักรดับรอบให้ได้ทั้งหมด จึงจะสามารถ บรรลุ หรือสำเร็จพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณได้ ก็ นำมาเล่าให้ฟังถ่ายทอดให้ฟัง ประมาณนี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ